หากจะพูดถึงชมรมที่มีผู้คนรู้จักมากในคิวทอสนั้น ชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ก็ถือว่าเป็นชมรมที่มีผู้คนรู้จักอย่างมากมาย นอกเหนือจากนั้นพวกเธอยังพร้อมทำงานทั้งในและนอกทรินิตี้แบบ Delivery อีกด้วย หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วพวกเธอคืออะไรกันแน่ เป็นพยาบาล เป็นอัศวิน หรือทั้งคู่ คำตอบก็ง่ายๆ พวกเธอเป็นทั้งอัศวินและพยาบาลนั่นแหละ เดิมทีแล้วชมรมเนี้ยมันมีที่มาจากคณะอัศวินบริบาล หรือชื่อเต็มก็คือคณะอัศวินบริบาลในนักบุญยอห์นแห่งเยรูซาเล็ม คณะอัศวินนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ผู้แสวงบุญ รวมถึงผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยที่เดินทางมาแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีหน้างานในการดูแลผู้ป่วย แต่พวกเขาก็เป็นอัศวินเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าใครห้าวก็มีสิทธิ์ได้กินข้าวผ่านธูปได้เช่นกัน แน่นอนว่าคนที่เป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากอาโอโมริมิเนะหัวหน้าชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์คนปัจจุบันนั่นเอง